สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะกับรายการชุดสูทคุณผู้หญิงนะคะตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา 5,500 บาทนะคะ
ว้ายนอนแล้วค่ะ
กลับมาได้ไหมเนาะราคา 5,500 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะคุณลูกค้าจ๋า100 ถึง 130 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะประมาณการ 41-42 บาทนะคะ
ใช่
ต้นทุนต่อชิ้น
ค่ะ
41 บาท
ค่ะ
เป็นหมวดรายการชุดสูทคุณลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆนะ
เดี๋ยวดึงไปค่ะ
ปกติพูดถึงเรื่องว่าเสื้อสูทของเรานะ
ค่ะ
สูทเป็นค่อนข้างที่หาได้ทั่วๆไป
ได้ค่ะ
จะอยู่ประเทศอะไรก็หาได้
ได้ค่ะ
กางเกงทำงานจะเป็นสแล็กก็ได้กางเกงอะไรก็ได้หาง่ายนะ
ได้ค่ะ ง่ายเลย
หาได้ง่ายๆนะแต่รหัสนี้นะมิ้นใส่ได้ไหมมิ้นต้องใส่ได้ไหม
ค่ะ ได้นะพี่แอลได้นะ
แต่รหัสนี้นะคุณลูกค้าจะเน้นย้ำนะหายากนะทำไมต้องบอกว่าหายากพอดีมีลูกค้าเรียกร้องมาค่ะบริษัทบัคของเราใจดีใจดีจัดให้ค่ะกับรายการชุดสูทคุณผู้หญิงชุดสูทนี่หมายถึงว่าเป็นคู่เป็นเซตคุณลูกค้าจ๋าหมดปัญหาต้องไปเปิด10
ค่ะ
ลูก20 ลูก30 กระสอบไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเขาใส่ M เราใส่ XL นะคะมินจ๋า
อุ้ย
อ่ะตัวนี้มือหนึ่ง
ค่ะ
สวยเลยตัวนี้มือหนึ่ง คู่เข้ามาเป็นคู่หมดเลย
ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆตัวหนึ่งนะคุณลูกค้าจ๋าตัวหนึ่งนะต้นทุน41 บาทคู่หนึ่งก็ 82 บาทหมดปัญหาต้องไปตัดชุดสูท
ค่ะ
ต้นทุนต่อชิ้น42นะคะคู่หนึ่งก็ประมาณ84นี่นะคะคุณลูกค้าจ๋าไม่หมดเลยปัญหาแบบว่าจะต้องไปตัดชุดสูทนะคะชุดสูทคู่หนึ่งนะหลักพันหลัก
ค่ะ ค่ะ 2,000 ได้นะ2,500 3,000
2,000หลัก 3,000ถ้าเป็นเนื้อผ้าดีๆหน่อยก็หลัก 4-5,000 หรือหลักหมื่นนะคุณลูกค้าจ๋าแต่ว่ารหัสนี้ของเรานะเข้ามาเป็นคู่มาเป็นเซตนะคะเอาง่ายๆหมดปัญหาต้องไปลุ้นเลยว่ามีคู่ด้านล่างไหมคู่ของเขาด้านล่างจะมีเป็นอะไรบ้างคะกระโปรง
ค่ะ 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 กระโปรง
กางเกง
กางเกงเดรส
แล้วก็จะมีเป็นเดรสก็จะมีเป็นเสื้อคลุมอีกทีหนึ่งนะคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเขามาเป็นคู่แต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าถามว่าอุ้ยดีจังอยากได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
CF ได้เลยค่ะ
ได้เลย
แต่ว่าของผู้ชายเราก็มีนะ
มีค่ะ
อันนั้นก็เป็นคู่เหมือนกันนะคุณลูกค้าจ๋าเป็นคู่เหมือนกันเน้นย้ำอีกรอบจ้าเสื้อหาง่ายท่อนล่างหาง่ายแต่กางเกงบอกได้เลยจ้ะคุณลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นคู่ของเรานะวันนี้เรามีโอกาสนำเข้ามาแล้วนะลูกค้าบางท่านเอาไปรีดดีๆเอาไปขายเป็นคู่นะขายได้เป็นหลักพันนะ
ค่ะ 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 ได้เลยค่ะ
อันนี้คือมือสองนะคุณลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะคะสนใจก็ CF ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอย่างที่พี่แอลแจ้งเลยค่ะลูกค้าจ๋าแต่อยู่ในนี้สุดคุ้มมากๆ 5,500 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าได้ครบทุกคู่ได้ครบทุกชุดแน่นอนนะคะ
เอาก็สวยแท้
อุ้ยสวยเลยเป็นกำมะหยี่ไหม้
วิอยากได อ่ะ
สวยนะพี่แอล
ใส่ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะพี่แอลใส่มาทำงานได้นะคะ
พี่ใส่ได้ไหมพี่ลองใส่ได้ไหม
ได้ค่ะพี่แอลลองก่อนก็ได้ค่ะพี่แอลค่ะอุ้ยสวยเลยค่ะลูกค้าจากกลุ่มข้าราชการกลุ่มทำงานออฟฟิศค่ะลูกค้าจ๋าหรือกลุ่ม คุณแม่บ้านนะคะหรือว่า <laughs> ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะลูกค้าจ๋าก็สามารถใส่ได้เพราะหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าของเขาเป็นชุดสูทของคุณผู้หญิงค่ะมีทั้งเป็นชุดกระโปรงค่ะมีทั้งเป็นชุดกางเกงค่ะหรือแม้แต่เป็นเดทนะคะลูกค้าจ๋าก็ยังมีมาอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ ค่ะมิ้นตากล้องเอากระดุมออกให้พี่หน่อยมิ้นพี่ได้พอดี
ค่ะ อุ้ยได้นะพี่แอล
ได้พอดีแล้วเขาเป็นเนื้อผ้าคล้ายๆกับลูกฟูกกำมะหยี่อะค่ะมิ้นค่ะคุณลูกค้าหมดปัญหาต้องไปหาคู่
ค่ะ
อันนี้คือไม่ต้องไปไขว่คว้าหาคู่นะ
ค่ะ ไม่ต้องไปตามหาคู่เขาค่ะ
เขาคู่จริงๆ เขาคู่จริงๆหมดปัญหาต้องไปลุ้นหาคู่ ไม่แน่ใจกระสอบนี้ทำไมเลิศจัง
ใช่ค่ะ สวยเลยนะ
สวยเลยสนใจ F ด่วนๆค่ะราคา
ค่ะ
5,500 บาทคุณลูกค้าจ๋าราคา 5,500 บาทอุ้ยได้แล้วเด้
ได้แล้วนะอุ้ยสวยเลยพี่แอลดูเรียบร้อยเลย
อุ้ยคือสวยแท้ สวยมากโอ้
พี่แอลจะไปคุยธุรกิจ
แล้วเขาเป็นแขนแฟชั่น
ค่ะ
แขนของเขานะแขนจะอยู่ประมาณอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแขนประมาณ
สามส่วนสี่ส่วน
4ส่วนค่ะมิ้นค่ะ
ค่ะ
อุ้ยได้นะตากล้องได้ไหม
พี่แอลมาข้างหน้าหน่อยค่ะ
ตากล้องได้ไหม
ได้นะพี่แอล
นี่ค่ะคุณลูกค้าจ๋า
ติดกระดุมก็ดูเรียบร้อยเลยเนาะ
จะใส่เป็นติดกระดุมก็ได้อันนี้คือไซส์คนรีวิวนะคนรีวิวไซส์ประมาณไซส์
ค่ะ ค่ะ
XL
ค่ะ
ไซส์ XL นะลูกค้าจ๋าไซส์ XL นะคะนี่ค่ะคุณลูกค้าจ๋าอุ้ยจะเป็นทรงนี้ก็ได้จะเป็นติดกระดุมหรือคุณลูกค้าจ๋าเดียวนะเดี๋ยวหนูจะใส่เป็นแจ็คเก็ตตัวเดียวให้ดูอันนี้คือมาเป็นคู่นะคู่เซตแบบนี้เลยนะเสื้อกับกระโปรงบางเซตก็จะเป็นเดรสเดี๋ยวลองถอดออกไม่ต้องใส่กระโปรง
อุ๊ยดูเรียบร้อยจัง ได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ใส่ได้
ได้ค่ะ
อารมณ์ดีใส่แค่เสื้ออารมณ์เสียใส่ทั้งเสื้อและกระโปรง
ค่ะ ทำไมถึงอารมณ์เสีย
<laughs> ก็อยากมันมีทั้งอารมณ์ดี
ไม่เราอยากเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนแนวค่ะ
เปลี่ยนแบบแนว ถ้าซื้อไปใส่เองนะกระสอบหนึ่งนะคุณลูกค้าจ๋าบอกได้เลยลดนะเอามาแล้วเด้
อุ้ยสวยอ่ะ
มาแล้วเด้
พี่แอ๋วจะไปไหนคะไปคุยธุรกิจ
ได้จะเป็นติดกระดุมก็ได้ใส่กันกับเสื้อครอบงานไอทีของเราก็ได้
ได้ ได้
หรือคุณลูกค้าจ๋าจะใส่เป็นไซส์ดงไซส์เดียว sport bra เสื้อกล้ามฟิตเนสงานญี่ปุ่นงานอเมริกาก็ได้ด้านในนะอุ้ยตัวนี้สวยอะได้แล้วนะ
สปอร์ตบาร์ ค่ะ ค่ะ อุ้ยแต่หนูชอบ
อุ้ยสวยอะ
แบบกางเกงด้วยนะ
ดูอุ้ยคือไม่แฮะคือสวยแท้
ได้นะพี่แอ๋วเป็นกระโปรงใช่ไหมของหนูเป็นกางเกงได้ไหม
ได้ค่ะ อ่ะคู่หนึ่งเป็นกางเกงคู่หนึ่งเป็นกระโปรง
คู่เดิม ได้นะ
บางตัวมาเป็นเซ็กเป็นเดรสนะคุณลูกค้าจ๋าสวยเลยก็มาเป็นคู่แบบนี้แล้วคู่นี้ใหม่มาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณภาพก็เกรด A ค่ะคุณลูกค้าจ๋ามิ้น A อันนี้เขามีเป็น
เป็นกระดุมสแปร์อ๋อเข็มขัดค่ะลูกค้าจะเป็นเข็มขัดของเขานะคะเป็นผูกตรงเอวได้เลยลูกค้าจะสวยๆเลยนะสวยเลยค่ะลูกค้าจะ
เข็มขัดไหม
CF ได้เลย 5,500 บาทเท่านั้นกระสอบนี้นะคะ
ใช่ค่ะขอสีบ้างสีจะเป็นสีเขียว
สวยเลย
สีแด นเป็นกลุ่มออฟฟิศนะได้อุ้ยทำไมสวยจังตัวนั้นอะ
ค่ะ สวยนะอุ้ยพี่แอลใส่ได้นะ
ได้ไหมได้ไหม ได้บ่
ได้
ก็จะติดอยู่นะมิน
ได้ไหมลองดูไหมคะแต่ว่าเมนว่าสวยนะพี่แอล
ลองอีกแล้วบ่ ถ้าเสื้อใส่ได้ก็กระโปรงก็น่าจะพอดีเป็นคนสะโพกใหญ่ค่ะมินค่ะพี่เป็นคนก้นใหญ่
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
อุ้ยได้มิน
ได้ไหมอุ้ยสวยนะพี่แอล
ได้ ได้เลย
อุ้ยนี่เป็นแฟชั่นเลย
อุ้ยเป็นแฟชั่น คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวคลิปนี้ไลฟ์นี้เราขอช้าๆนิดนึงเนาะ
ค่ะ
กิจกรรมดีๆนะคุณลูกค้าจากบริษัทบัคครบรอบ ฉลองนะคะบริษัทบัคของเรา15 ปีนะคะ15
ค่ะ
ปีนะคะ
วันที่ 24นี้
วันที่24 นี้นะคะกับราคา15 บาทนะคะคุณลูกค้าจ๋าอย่าพลาดนะ
ค่ะ ใช่ไม่อยากให้พลาด
วันที่ 24 ติดตามอุ๊ย เอาก็ได้เท่
อุ๊ยได้นะ ได้เลยนะ
เป็นกลุ่มข้าราชการ
ได้ค่ะ
กลุ่มทำงาน
อันนี้สาวออฟฟิศ
กลุ่มออฟฟิศอัตกล้องจ๋าได้ไหม
ค่ะ หรือว่าคุณครูฝึกสอน
อุ้ยได้หมดเลย
ได้ทุกกลุ่มเลย
ได้เลยคุณลูกค้าจ๋าดูค่ะจะใส่เป็นแบบว่าแจ็คเก็ตตัวเดียวเบลเซอร์ตัวเดียวก็ได้นะคะด้านหลังของเขาโอ
ค่ะ ได้ค่ะ ไปสัมภาษณ์งาน
้ โนได้หมดเลยแต่ว่าถ้าคนไซส์
ได้เลย
L ใส่ได้
ค่ะ
ไซส์ L ไซส์ M อ่ะจะพอดีแต่ว่าคนรีวิวเป็นประมาณ
ใช่ค่ะ
XL หน่อย
ใช่ค่ะ
อาจจะอวบนิดนึงถ้าใส่แล้วไม่สวยไม่สุภาพยังไงขออภัยลูกค้าด้วยนะจ๊ะพอดีอยากให้ลูก่ค้าเห็นรูปทรงที่ชัดเจนว่า
ใช ใช่ค่ะ
ชุดสูทเขาเป็นคู่นะคุณลูกค้าจ๋าเข้ามาเป็นคู่แต่ว่าเวลาลูกค้าใช้งานนะก็สามารถแยกขายได้ด้วยนะคะกระโปรงตัวหนึ่งเสื้อตัวหนึ่งก็ได้นะหรือว่าจะขายเป็นคู่เซ็ตก็ได้นะคะ
จริงค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ อุ๊ย อันนี้เป็นออกแนวแบบว่าแจ็คเก็ตทรงแบบว่าทรงขอบนะคะหรือว่าตัวสั้นนะคะคู่กับกางเกงเอวสูง
อุ้ยน่ารัก
น่ารักนะพี่แอลสวยเลยสำหรับสาวไซส์ S ไซส์ M แนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋าแต่บางตัวนะสาวไซส์ L สาวไซส์ XL ก็ใส่ได้นะคะ
ใช่ ค่ะอย่างเช่นเราค่ะมิ้นค่ะ อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้าง
เราค่ะ เว้ยอันนี้พี่นางเลยเนี่ยสีแดง
สวยเลยอะ
ค่ะ
เลิศเลยบอกได้คำเดียว F ได้ F ซื้อได้ซื้อ4กระสอบเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าได้ส่วนด้วย
ค่ะ
1,000 บาท
ค่ะ
แล้วก็ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยนะเป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราเป็นแล้วเป็นเลยเด้อคุณลูกค้าจ๋าไม่มีวันหมดอายุเป็นตั้งแต่15 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็เป็นค่ะคุณลูกค้าจ๋าไม่มีวันหมดอายุนะคะ
เป็นอยู่ ใช่ค่ะเรื่องแบรนด์ของเขาก็อาจจะเป็นแบรนด์เฉพาะกลุ่มของเขามีมานะคะหรือเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักมีมาอยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจะแนะนำเลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขาย แนวสูทอยู่แล้วหรือแฟชั่นคุณผู้หญิงอยู่แล้วแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมหรือว่าร้านให้เช่าค่ะลูกค้าจ๋าก็สามารถเอาไปขายในร้านได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่ากระสอบนี้นะพี่ว่าน่าจะได้จำนวนชิ้นน้อย
ค่ะ
เพราะว่าไซส์เขาประมาณ L อะ
ค่ะไซส์แบบ
L เยอะ
ใช่ค่ะ
นี่คุณลูกค้าจ๋ามาอีกแล้วนี่ตัวใหญ่ๆอะมิ้นไซส์พี่ทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยคุณลูกค้าจ๋าแต่ว่าก็แล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบนะเนี่ยคุณลูกค้ สวยเนี่ย
สวยจริง
ไซส์ L จะเยอะแต่ว่าถ้าไซส์ L เยอะๆต้นทุนลูกค้าอาจจะเพิ่มนะแต่ถ้าไซส์
ค่ะ
S เยอะๆต้นทุนลูกค้าอาจจะลดนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราไม่ได้การันตีนะคุณลูกค้าจ๋าว่ากระสอบนี้คู่หนึ่งอ่ะหรือจะเป็น
ค่ะ
เซตหนึ่งอ่ะจำนวนชิ้นจะเยอะจะน้อยยังไงให้เน้นย้ำที่น้ำหนัก 45 กิโลแต่ถ้าสนใจกระสอบนี้ไซส์ประมาณไซส์ L จะเยอะๆนิดนึง F ได้
ค่ะ
F เลยค่ะคุณลูกค้าจะ CF ได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีค่ะลูกค้าจากบริษัทบัคของเรานะคะได้ครบทุกตัวแน่นอนนะคะ อ่ะแนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าอยากไปลุ้นเองอยากเปิดเองค่ะเป็นกระสอบใหม่ก็ได้แต่ถ้าเห็นรีวิวแล้วชอบนะคะเรื่องไฟเรื่องทรงของเขา CF รีวิวได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะมาอีกแล้วเนี่ยตัวเนี้ยไซส์ L
ค่ะ
เนี่ยค่ะตัวนี้ไซส์ L เลย
อุ๊ยอันนี้เหมือน
สวยเลยอ่ะ
แฟชั่นเลยพี่แอล
อ๋อน่ารักจัง
น่ารักไหม
น่ารักเนาะใส่แค่เสื้อตัวเดียวก็ได้นะ
ได้นะ
กลุ่มทำงานแล้วก็กระโปรงก็ใส่ คู่กับเสื้อของเสื้อขาว
ได้
หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะอุ้ยโทนหวานๆเนาะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้เลยนะคะสุดคุ้มค่ะกับรายการชุดสูทของเราเปิดร้านให้เช่าชุดแต่งงานก็ได้นะคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นกลุ่มทำงานก็ได้นะคะหรือว่าจะเอาของงานผู้ชายอีกสัก2กระสอบเอาชุดสูทผู้หญิงอีกสัก2กระสอบอย่างละ2นะคะชาย2หญิง2คุณลูกค้าจ๋าได้ส่วนลดนะคะ
ได้ค่ะ ได้เลย
1,000 บาทด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะแนะนำเลยซื้อเยอะมีราคาที่ลดเยอะนะคะแต่ของเขานะคะบอกไว้ก่อนนะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้นะคะมีทั้งกางเกงมีทั้งกระโปรงค่ะหมวดนี้คือคะมาเลยจริงๆนะคะ
เป็นสูทแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าจะเป็นกระโปรงนะคะเป็นแฟชั่นแบบนี้นะคะอุ้ยหรือว่าจะเป็นคล้ายๆกับแจ็คเก็ตยาวๆนี่ค่ะคุณลูกค้าจะเป็นแจ็คเก็ตยาวๆนะคะแต่ท่อนล่างก็ยังคงเป็นกระโปรงน่ารักน่ารักตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นค่ะคุณลูกค้าจะญี่ปุ่นแน่นอนนะน่ารักนี่ถ้าความน่ารักนะต้องให้เขาเลยอ่ะ
แนะนำ ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ
คุณลูกค้าจ๋ารหัสนี้ต้องให้เขาเราต้องยอมนะคะยิ่งเป็นคู่เซตของเรามาแล้วนะคุณลูกค้าจะสนใจก็ F ด่วนๆได้เลยค่ะกับรหัสนี้ค่ะชุดสูทคุณผู้หญิงราคาก็คุ้มคุณภาพก็เกรด A F ได้ F สต็อกไว้ได้สต็อกคุณลูกค้าจะหายากแน่นอน
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องบอกว่าหายากคุณลูกค้าจ๋าอันนี้คือมือสองนะมือสองคัดเกรด A เราไม่ว่ากลัวเขาจะหามาเป็นคู่ได้นี่ยากนะ
ค่ะ ยากจริง
ถ้านอกจากลูกค้าบอกว่ามิ้นไปหาคู่นี้แล้วมิ้นไปหากระโปรงมาจากที่อื่น
ค่ะ ไม่ได้นะ
ถ้าต้องหาคู่เนี่ยค่อนข้างหาคู่ยาก
ใช่ค่ะ
ยิ่งคนแบบว่าเวลาใส่ไปทำงานนะหาคู่นี่สวยเนาะใส่เป็นแพ็คคู่อุ้ยน่ารักเนี่ยสีดำสวยเลย
ใช่ น่ารัก ค่ะลูกค้าจะแนะนำเลยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คุ้มๆกันเลยนะคะรีวิวให้ลูกค้าดูประมาณการนะคะคร่าวๆนะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดแบบด้านล่างยังไงต้องให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะจ๊ะ สวยเนาะ
สวยจริงค่ะ
ไม่อยากไปเลยค่ะดูค่ะสวยเลย มีทุกลวดลาย
มีทุกแบบ
มีทั้งกางเกงและมีทั้งกระโปรงนะคะในหนึ่งกระสอบเดียวกันนะคะขออนุญาตทวนรายการค่ะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับรายการนี้เป็นชุดสูทผู้หญิงเป็นคู่นะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นแพ็คเป็นคู่นะคะมีตั้งแต่ท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างนะคะแต่ว่าท่อนล่างนี่มีเป็นตั้งแต่เป็นกระโปรงเป็นกางเกงบางตัวบางคู่บางเซตมีเป็นเดรสละค่ะแล้วก็เป็นเสื้อตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นล็อต
ค่ะ
SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัค อุ้ยน่ารัก
น่ารักจริงค่ะ
ราคา 5,500 บาทค่ะน้ำหนักนะคะ45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะ100 ถึง 130 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ42 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากไว้อีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ